สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPN_Studio วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ความมืดมิดของป่าทึบ เพื่อพบกับตำนานที่เล่าขานกันนับศตวรรษ เรื่องราวของแม่มดที่ใครๆก็หวาดกลัว นามนั้นคือ บาบายาก้า คุณเคยได้ยินชื่อของเธอไหม แม่มดชราผู้ทรงอำนาจแห่งนิทานพื้นบ้านสลาฟ ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านประหลาดที่มีขาไก่ และเดินทางด้วยครกกับสาก ทราบหรือไม่ว่า บาบายาก้าไม่ใช่แค่แม่มดใจร้ายทั่วไป เธอมีความซับซ้อนและน่าสนใจมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้มาก บาบายาก้าคือใคร บาบายาก้าถูกพรรณนาว่าเป็นหญิงชราน่าเกลียดน่ากลัว ฟันเหล็ก จมูกงุ้ม ยาว บางตำนานว่าเธอมีขาเดียว หรือมีรูปร่างที่ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์ทั่วไป เธอมักจะสวมชุดเก่าๆขาดๆ และมีผมที่ยุ่งเหยิง และสิ่งที่ทำให้เธอน่าเกรงขามไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก บ้านขาไก่สุดพิศวง สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้ตัวบาบายาก้าเอง คือบ้านของเธอ บ้านหลังนี้สร้างจากไม้มีหน้าต่างบานเล็กๆ แต่ที่พิเศษคือมันตั้งอยู่บนขาไก่ขนาดใหญ่สองข้าง บ้านของบาบายาก้าสามารถหมุนได้ตามคำสั่ง และจะหันหน้าต่างเข้าหาทางป่า หรือหันไปทางไหนก็ได้ที่เธอต้องการ ไม่มีใครสามารถเข้าถึงบ้านของเธอได้ง่ายๆ หากไม่ได้รับอนุญาต พาหนะคู่ใจ ครก และสาก ลองจินตนาการภาพแม่มดแก่ๆ กำลังบินอยู่บนอากาศด้วยครกยักษ์ และใช้สากเป็นเหมือนไม้พาย นั่นแหละคือพาหนะคู่ใจของบาบายาก้า การเดินทางของเธอมักจะทิ้งร่องรอยของพายุโหมกระหน่ำและเสียงหวีดหวิวไว้เบื้องหลัง เพิ่มความน่ากลัวให้กับตำนานของเธอ โดยตัวของบาบายาก้าเองเนี่ยจะมีบทบาทที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ซึ่งก็คือมันก้ำกึ่งระหว่างปีศาจหรือว่าเป็นผู้ชี้นำ แม้จะถูกมองว่าเป็นแม่มดร้ายที่กินมนุษย์ แต่บทบาทของบาบายาก้าก็มีความซับซ้อนกว่านั้น บางครั้ง เธอก็เป็นผู้คุมกฎแห่งป่า ลงโทษคนชั่ว และเป็นผู้ชี้นำ หรือให้ความช่วยเหลือแก่ผู้บริสุทธิ์ที่หลงทาง หรือผู้ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคู่ควร ตัวอย่างเช่นในนิทานของวาซิล่าผู้งดงาม บาบายาก้าทดสอบวาซิล่าอย่างโหดร้าย แต่สุดท้ายก็มอบของวิเศษที่ช่วยให้เธอรอดพ้นจากแม่เลี้ยงใจร้ายได้ และเธอยังมีผู้ช่วยลึกลับ3คนคือ อัศวินขาวตัวแทนแห่งรุ่งอรุณ อัศวินแดง ตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์ และอัศวินดำ ตัวแทนแห่งราตรี และรั้วบ้านของเธอนั้นมักจะประดับด้วยกะโหลกศีรษะมนุษย์ที่เปล่งแสงได้ ยิ่งเพิ่มความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัว ตำนานที่ยังคงอยู่ บาบายาก้าเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่ดุร้ายและคาดเดาไม่ได้ เป็นตัวแทนของความลึกลับของป่าลึก และเป็นบทเรียนสอนใจที่เกี่ยวกับความดีและความชั่ว แม้จะผ่านมาหลายร้อยปี ตำนานของแม่มดบาบายาก้าก็ยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่ในประเทศแถบสลาฟ แต่ยังแพร่หลายไปทั่วโลกผ่านนิทาน หนังสือ และภาพยนตร์ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าบาบายาก้าเป็นแม่มดใจร้าย หรือเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าที่ซับซ้อนกันแน่ ลองคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างเลยครับ